สวัสดีค่ะ วันนี้ นานแล้วค่ะไม่ได้ลงสวนก็เลยอยากถ่ายวิดีโอสวนให้ดูค่ะ มันก็ไม่สวยแล้วค่ะ แต่ว่าได้เก็บกิน โดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมี คือได้เก็บกินทุกวันค่ะ พริกก็ไม่สวยนะคะ แต่ว่าก็มีพริกให้เก็บกินแล้วก็มีมะละกอ ชะอม ไปดูมะละกอนะคะ นี่แหละค่ะมะละกอ ที่ปลูกไว้ที่แต่ก่อน ถ้าเราดายหญ้าไม่ทันก็เลยใช้มีดถางเอา นี่ค่ะมะละกอ นี่ก็จะเป็นไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะ เพราะว่าพี่สาวเป็นคนมาปลูก ขนาดพี่สาวยังไม่รู้เลยว่าพันธุ์อะไร อันนี้เขาจะเป็นสีม่วง นี่ค่ะลูก ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรค่ะ แล้วอันนี้ก็อีกจะพันธุ์หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ก็ปลูกไปไว้ เนี่ยค่ะมะละกอ เยอะ พี่ก็จะลกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเอาไม่ทัน <laughs> เอาหญ้าไม่ทัน แบบดาหญ้าไม่ทันค่ะ ต้องเดี๋ยวเอามีดมาถางเอา พี่ก็พอได้เก็บกินค่ะ มันรก นี่นะคะ เม็ดพริก ก็พอได้เก็บกินค่ะ โดนฝนนะคะ โดนฝนแล้วทีนี้ดินมันก็อ่อนเนาะ โดนฝนดินอ่อนมันก็จะต้นมันก็จะล้มค่ะ พริก นี่ค่ะ เป็นลูกดกอยู่ พอได้เก็บกินอยู่ค่ะ เก็บพริกไว้กินค่ะ เก็บพริกเก็บมะเขือ เก็บพริกด้วยกันนะคะ เก็บพริกไปไว้กิน มาเก็บพริกเก็บมะเขือ พรุ่งนี้จะเอาเข้าไปวัด จะเอาแบ่งไว้ บางส่วน ส่วนมากจะเอาไปวัดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ เริ่มเตรียมงาน งานกฐินที่วัดค่ะ ถือยากันยุง ยุงเยอะ ดูต้นมะเขือนะคะ เก็บมะเขือค่ะ นี่ค่ะ ได้ตะกร้าหนึ่งแล้ว ยังไม่ได้ครึ่งเลยค่ะ เพิ่งจะได้ 2-3 ต้นเอง มะเขือ เก็บมะเขือ ดู ให้ดูลูกมะเขือนะคะ ทั้งเหลืองทั้ง ให้ดูต้นลูกมะเขือ นี่ไม่ได้พ่นยานะคะ ล้างน้ำแล้วก็กินได้เลย รกค่ะ ฝนตก